ลุย
เอายังมาทำเหรอ
เอาเลย เอาเลยคนเดียวไป
เอาเลยอ่ะ โอ้ยสัตว์ต้นยา
ไล่ปลาตรงหญ้ามาไง
โอ้
อืม เข้าคอยากป่ะ
แม่ก็ถึงพื้นโคตรไวเลย
แต่พื้นเร็วมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
ไม่มีตัว
ทำดิทำดิ
ตามมาดิ โอเค หมดแล้วมั้ง หรือหมดแล้ววะ
เรียกเรียกปลาแล้วกันเว้ย
เนี่ยไม่ได้ <laughs> หัวมันขึ้นมาแล้ว ต่อ
นะ
เรียกต่อ
ไม่ใช่เรียกงี้
เรียก
เรียกไม่ได้วะหัวมันอยู่ข้างบน
เรียกต่อ เฮ้ยมาอยู่เว้ย
ไปได้เว้ย
เรียกต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเรียกได้เว้ย
เฮ้ย
ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่เฉยเลยเว้ย
เฮ้ย เหมือนว่ามันนอนอยู่ในดินอะเบิร์ต
อืม นอนมันนอน
มันนอนนอนแล้วก็เขย่าหน่อย
นอนนอนหลุมอยู่
เออให้มันออกมาเป็นไงโอ
สายสวยด้วย
้ย
สายสวยด้วย
เออ สองแล้ว
โอ้โหเกือบหมดเลย
โอ้โหเหี้ย
อะไรอ่ะทำ
หัวหัว
หัวอะไร
หัวหมุน
หัวหมุน
เรียกปลาก็ไม่ได้ด้วย
โน่นจะเต็มแม็กนะ
อืม
ตรงนี้จะเต็มแม็กนะ
เฮ้ยขึ้นผิดว่ะ
มีว่ะ
เหมือนพูดอยู่เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยโอ้โห ได้เฉยเลย
ตัวแดงเลยเฮ้ย
เอามั่งเอามั่ง
ดูสองตัวสองตัว
สองตัวตัวใหญ่ อุ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวเฉยเลยว่ะ
ตัวเบ้อเลย
ได้ตัวสั้นเลย
เออนึกว่าไม่มีเงียบเงียบ
ไอ้ดูเงียบไอ้
เออ
ไอ้เหี้ย
เขย่าเล่นๆนั่นแหละไอ้เหี้ย
นึกว่าหวานแบบไม่เต็มแม็กเลยนะ
เออ
สองตัวแล้วหวานก็ไม่เต็มแม็กนะเมื่อกี้ เราก็คิดว่าไม่มีตัว
เขย่าเล่นๆด้วยนะ
เดี๋ยวตอนมันเอาพร้อมกันดีกว่าพร้อมกันดีกว่า
อ้วนตุบเลยเนี่ย ดูดิ
คู่มันอะไรตัวผู้ตัวเมียดูนะ
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยมันนอนกันอยู่
สวยครับพี่ต้นไปแล้วครับหนึ่งดอกพี่ทอม เออมันต้องอย่างงี้พี่ทอม
เกือบตกน้ำ แม่งไปตามแหเลย
เขย่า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 หน่อยเขย่าหน่อย ฟุกหรือเปล่าวะสองตัวเมื่อกี้
น่าจะฟุกว่ะ
เออ
ฝีมือ
ฝีมือ ฝีมือ
ไม่กูไม่มีเลยวะ
ดูเงียบเลยวะ
เฮ้ยอะ
โอ้
เงียบเว้ย
ไม่มีเลย
ดูเราทำดิ
โดนอีกแล้วนี่ตัวเบลอเลยนี่
มาเยอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห
ฝีมือ
เออฝีมือว่ะ
แผลกูยังทำไม่เสร็จเลยมึง
ดู ไอ้ต้นโอ้โห ดู
ใหญ่ใหญ่เยอะ
หมาเยี่ยวแตกเลยอ่ะเยี่ยวแตกเลยอ่ะ
เอาละมา
หนึ่งสองสาม ดูอย่างนี้นี่
โอ้โหจะไปไหนเลยทีเนี้ย
ไม่โอกาสมันหนีเลย
ไอ้ที่ไม่โอกาสหนีเลย
ลากมาให้หมด
เราเอ้ยมาแล้วไงมาแล้วไงเฮ้ยมีจริงมีจริงมีจริงต้นต้นมาแค่ต้น
อุ้ยมาแล้วเนี่ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ยังทำแหไม่เสร็จเลยเนี่ย
ยังไงสองตัวเลย
สองตัวด้วย
โอ้ย
ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย
สายสวยกันหน่อยเหมือนกัน เล็กนิดเดียวไม่เล็กนะ
ก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะ
สอง เอา เอามามามา
ยังไงยังไง
ไป
เอ้ย
สี่ตัวเดี๋ยวดู
สี่ตัวเอ้ยตัวสี่ตัวอีกด้วย
โมไปก่อน
ผมห้าตัวแล้วนะ
เฮ้ยมันห้าตัวแล้ววะ
เขย่าเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย ตูดตูด
ยาวเลยยาวเลยถ้าถ้าถ้าเราต้องมาแล้ว ไม่ได้นะน้ำไม่น้ำไม่นั่น
แหแม่งหนัก
เอาหัวเราะพี่ต้นอยู่
ขอบใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อวานไม่ไม่น่าไปทำบุญเลยยังทอดปลาไม่ได้เลย
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
คือปลาตะเปอร์นอนอยู่ตรงนี้ตายไปหมดแล้วโดนตัวทำเก็บเรียบไปแล้ว
นอกมันอยู่ดี
นั่นแหละ โอเมียวเหรอ ไอ้จะโดนโดนยางอ่ะ
ได้
สักพันเลย
ไม่พันไม่พัน
เฮ้ยพุ่งว่ะพุ่งว่ะ เงียบเงียบ
ไม่ได้หมดตัวแหละหวานขนาดนี้
เป็นกูก็ไม่อยู่
กูก็ไม่อยู่นะ ไป หมูนั่งหวานง่ายกว่า เอาเลย
เฮ้ยหมาเห่าโอ้โห
ขอบแล้วเนี่ย
รอดเลยรอดเลย
เฮ้ยมีเว้ยโอ้โหมีว่ะเออเว้ย
เฮ้ยโอ้ยทำ ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเว้ย
ได้เยอะ
แม่
ใครก็ได้ดึงให้หน่อย จับมือหน่อย
ดึงหน่อย
มือใหญ่ๆ
ดึงอยู่
จับ
เออ
เฮ้ย
มันก็ปลดกลางกลางกลางถนนเลยเนาะ
อะไรเงี้ย
ต้น
ไม่กลัว ต้นใหญ่แถวเนี้ย
แถวนี้กูไม่ได้ฝั่งกู
ประกันกูด้วยแล้วกันกูเคลียร์ได้ประกันกูด้วย
โอ้ย โอ้ยแม่งวนเต็มคลองเลย มันจะไปแอบไหนได้วะเงี้ย แล้วทอม มันจะแอบไหนได้วะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เหลือละ ตรงมาต้อยหมดอ่ะ อันนี้นะ
เฮ้ยได้เว้ย
เฮ้ยมีเว้ยมีเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดียว
หนึ่งแต้ม นี่หน่อยไหม
ตัวเดียวเหรอ
ว่าอยู่อย่างนี้เยอะ
โอ้นี่ไงนี่ไงอยู่ในนั้นเต็มเลยนะโอ้โห เอา ของเชียร์อยู่เนี่ยมีคนเชียร์อยู่เอา
อ้าวเชียร์เยอะ
อืม
โอ้โห
เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
พื้นที่ไม่ดี หงายเงือกหงายเงือก เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
มีมีพุ่งเอ้ยติดเลยโอ้ยใหญ่เว้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โดนอีกแล้ว
นี่ไง
มาแล้ว
อ้าวทอม
เห็นไหม ทำไม่เคยพลาดครับ ทำไม่เคยพลาดครับ
เอาอีกแล้ว
ตัวแดงมาเลยเว้ยเฮ้ย
ไม่มีใคร
เอาเลยฝากเนี้ยดีแล้วโถไปแหอะไรก็เหมือนกันน่ะ
นี่แหละได้กระดี่ด้วยได้ได้หอยด้วยเนี่ยหาหอยอยู่
อ๋อเอาหอยด้วยใช่ไหม
หาหอยอยู่
เสร็จอย่างนี้หมดกอง
เฮียปลาตาบอด
ปัตตบอด
เรียนจำแท้ ทำไมเมื่อกี้มัน ต้องหวานข้างบนเบิร์ดข้างล่างพี่ไม่ถนัดวะ ยุบยุบ
เดี๋ยวก็ตามใจเถอะ
ขอข้างบนแล้วกัน
แรงเหลือก็เอาเถอะ
เราข้างบนอยู่แล้ว
กูนัดเก็บปลาอยู่แล้วนะ
ไม่เก็บไปนะกู ต้นช่องไหน
อ้าว
นี่
ลองซ้ำ เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ตายอยู่ เอาต้นแม่เออกระดี่ตัวนึง
ยังไงก็โดน วางเลย
พูดถึงว่าเหมาะสำหรับห้าศอกนะ หกห้าศอก
อืม โดนอีกแล้วนะโอ้ย
เฮ้ย โอ้โหทอม
ทอม
โดนอีกแล้วโดนใหญ่ด้วย
สี่ห้าตัวนะ
ยกให้เขาเลยนะนี่
เอ้ย
รถ
แรงเขาเหลือ
ฮะ
ดึงลงเลย
แรงเหลือ
มาเยอะ
เฮ้ยเออพอดีเลยเราต้องไปเอาข้องมาไป
ไม่ไหวเฮ้ยจิ๊กกึด
เฮ้ยไซส์แม่งไซส์นี้อยู่เลยวะ
แดงๆหมดเลย อืมไซส์สวยโอเค
ต้องลง
แดกดีไรครับ <laughs> นี่ในคนละขวด หาที่ขี้แถวนี้
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับผม
จะหาที่ขี้แถวนั้นแหละ
กินเสร็จแล้วก็ขี้ครับ
ไปที่ในน้ำได้ฮะ
ขี้นั้นได้เหรอ <laughs> บินเข้าตัวอีก สรุปผลงานวันนี้นะครับกับหว่านแหครึ่งวัน เป็นไงบ้างพี่ทอม
ก็วันนี้ก็ใช้สิบเอ็ดศอกตาสามเส้นนะครับผมใช้วันนี้
พี่ต้นใช้
สิบเอ็ดศอกห้าเซนเหมือนกันครับ
นี่เป็นไงบ้าง
โอ้โห ยังยาวเลยอะ
ยากอยู่ ยาว พี่ต้นสี่เท่าอ่ะ
โอ้โห
ผลงานเราเป็นไง
ก็มาดูครับ
นี่ครับ
อืม
หืมไซส์ใหญ่ๆนะครับสิบเอ็ดศอกเราวันนี้
อืม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับช่อง YouTube แล้วก็เพจ Fish jung นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจแห Fish jung นะครับก็มี
รอนับปลา
มีสามช่องทางเลือกนะครับก็หนึ่งก็สั่ง Shopee ครับผมสองก็คือสั่ง Lazada นะครับสามก็โทรสั่งแอดมินโดยตรงนะครับผมก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ